ครับสบายดีล่ะครับสวัสดีหลวงานาอาแม่พี่น้อง FC ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทย4สาหรับมน,นี้เฮได้มากินดองน้าสาวก็ได้เอาพวง,งอยู่บา้านอื่นเฮเลยมากินดออยู่บ้านปวคับทุกคนกะสมัครเข้าเบิงง่งเาซ่ําเด้ก่อนสิเข้าเบิ่งคลิปนี้อ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปสร้างคลิปนี้แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปสร้างคลิปต่อไปเอาทุกคนสมัคตามเบเิรงเบงยาเลยเบิ้งกัสมนัเลยนี่ทางแม่ของเจ้าสศว้าวกับข้าไก่ว่าเสี่ยวเมียทางจะเบาตามลิษของประเภทนี้ของบ้านของ ทางแม่ของเจ้าสาวกะกำลังลกคนไก่เนาะนี่ตอนนี้กาไปสำเร็จมนาะเขาลกคนไก่นี่ตอนนี้กาสำเร็จและนะ้วเขาลบคนไก่

ไปกับซีโตนเขากับมีคาตามยีดคองของ,อง,งอสันผ่าตู้สันผ่าขอยอีกนี่ไก่ทางแม่เจ้าสาวเขากับบริตตมใคเนี่ยเขาเอาเมืองแบบนี้เลยว่า หลังจากเขาเฮ็ดแล้วนะว่าตามทิศของของบ้านค่อยอีนี่ตอนนี้กาไฮซัเร็ตในแทางแม่ของเจ้าสาวกับเรียมเหมือนหาเจ้าบ่าวเอาวาเมื่อแต่บานบ้าน,านค่อยหาบ้านเจ้าบ่าวนะไกเต้ นี่ตอนนี้ก็หอดเนาะอันนี้เป็นบ้านของเจ้าบ้าความมากไก่เตินะบเนาะะว่าไบริทายนาะไก่เนาะพี่น้องประมาณัาสามสมางขี่รถใหญ่เนาะทางแม่ของเจ้าสาวก็พักผ่อนคะว่าเมื่อใ้

จะเป็นมดหรอรัมอันนี้เป็นแม่ของเจ้าสาวนะอันนี้เป็นพ่อของเจ้าบ่าวเขาก็ได้แกะขีดแกะคลองตามบางคอยอีกเห็นหลังจากเขาแกะขีดคลองแล้ว แม่ของเจ้าสาวขึ้นก่อนความเข้าปลัวของแม่ของเจ้าสาวไ,ไขึ้นก่อนนี ววาแม่ทางเจ้าสาวกันึ้นก่อนเนาะหลังจากแล้วสาวบาทขาก็ได้ขึ้นน้ำลันะพระว่าตามคิดของน นี่ตอนนี้สาวบานเขาว่กิมเห็ดผักกินข้าว่ะสาวบานนี่กับอันบานคอยว่าทางเจ้าบ่บาก็ได้มอบให้ เจ้าซาวเราเจ้าซาวมอบให้แม่แม่เขาเพิ่นเราแม่เพิ่นกามอบให้เสาบานเนาะเห็ดหากินเนาา นี่ตอนนี้ก็โอเคเขาเียพากินข้าวนะเห็นบ่แต่เข้ากขาสิเกอรมหายเลยเนะาะเพราะว่าหิวข้าวนะ

ทางลาไปไทยกันดันนี่ตอนนี้แก๊ขงยยกข,นะงงขี่เนีะเขาย้ายผ้ากินข้าวเนะนีเป็นชาบานเข้า่าสิเกียกินข้าเลยคิวขา้าว

สาวบ้านเขากาสกินข้าบอลหาก,กินเข้าเพราะว่าเข้ากาดไอแบงคนอันนี้อันนี้เป็นเขาเปียกเขาเปียกับซีนแบกเขาจะเท็ด

นี่ตอนนี้ก็โอเคเนาะเขากินข,านะขาา้าวเนาะทำปลานั่งซุปกอ,อกนะกินเหล้าแล้วกิกน,น,นน้ำนะนี่ตอนนี้ก็โอเคถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพเปลี่ยนกำลังใจต่อไปสร้างคลิปนี้นะคะเพื่อเปลี่ยนกำลังใจต่อไปสร้างคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้อาก็สิจพงเท่านี้เลย